นักเรียนที่น่ารักของครูเติ้ลทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้เรามีเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มีเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษและศิลปะนะครับทีนี้วิชาคณิตศาสตร์ให้นักเรียน เปิดไป ที่หน้า 94 และ 95 นะครับ 94 เมื่อวานครูเติ้ลให้ทำแนวนอนกับแนวตั้งไปที่เรียบร้อยนะครับ ให้ตอบใส่หนังสือเลย ส่วนวันนี้นะครับดูข้อที่ 1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ งานวันนี้ทำยังไง เขาให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์คือ และสรุปคำตอบนะครับ นักเรียนอ่านดู พัดลมปรับอากาศราคา 3,950 บาท เตาไมโครเวฟราคามากกว่าพัดลมปรับอากาศอยู่ 2,550 บาท เตาไมโครเวฟจะราคาเท่าไหร่ ก็คือเป็นการบวกใช่หรือไม่ การบวกก็คือประโยคสัญลักษณ์เรียกก็เขียนลงไป นะครับ 3,950 บวก อะไรลูก 2,550 เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหม เสร็จแล้วสรุปคำตอบคืออะไร ก็เขียนลงไปเลย ลอกเอาวันนี้ เตาไมโครเวฟราคาเท่าไหร่บวกกันได้เท่าไหร่ก็ตอบนะครับทำง่ายๆ วันนี้ทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 นะครับครูเติ้ลให้ 5 คะแนนแบบฝึกหัดหน้า 95 ทำให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีครับ